โอ้ปีมันมันอยากล่มนี่มันบ่ล่มมันตั้งดี
อืม แม่นมันล้มมันก็ขึ้นแม่นบ่
เออเออล่มมันก็ขึ้นนะ
อืม
เดี๋ยวโดนต้น <laughs>
<laughs> สวัสดีครับคุณพ่อครับ เป็นหยังคุณพ่อคือได้รู้จักตัว สิบแปดศูนย์สาม ครับ
หัวหน้าเพิ่นเคยเอามาให้นะ
อืม
ก็เลยรู้จักว่ามันดี
พ่อสงสัยเนี่ยบ่ว่าเป็นหยังอั่นเอาห่วงตัวท้ายมันคือต่ำแท้
สงสัยอยู่ครับ
อืม อยากเชื่อบ่ว่ามันสิได้ผล
ได้อยู่คือสิได้อยู่มันบ่ล่มนะ
อืม ที่เห็นเห็นคือเขาบ่ล้ม
แล้วมันแตกกอดี
ครับ เพราะว่าน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกับ ห้าสิบ กิโลอันใดดีกว่ากันครับ
ก็ยิ้มหามันดีกว่ากันคนใหญ่มันไม่ง่าย คนใหญ่มันไม่ง่าย
บัดนี้พ่อว่าราคามันแพงบ่ครับ ตัว ตัวนี้
ก็บ่แพง
พื้นที่ตรงนี้จักไร่พุ่นเนาะ
ที่ไร
ตั้งแต่พ่อใช้พ่อว่าดินมันมีความเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
เปลี่ยนแปลงอยู่มันบ่มันบ่อยากตายนะมันออกร่วงดีเม็ดดี
อืม ซุปีมันเป็นจั่งใดพ่อ
ผู้ปีมันมันอยากล่ม
อืม ซุปีอยากล้ม
เออนี่มันบ่ล่มมันตั้งดี
แล้วมีปัญหาอย่างอื่นเกี่ยวกับโรคแมลงอิหยังบ่ครับ
บ่บ่ได้ฉีดยาหยังเด้นี่
อืม ปีนี้บ่ฉีด
บ่
ครับ ปีที่แล้วบ่ฉีดมันเป็นหยังบ่
มันอยากเป็นเป็นโรคใบด่าง
โอ้ พ่อสังเกตเห็นขี้ไก่เดือนบ่
เห็นอยู่เด้อหลายอยู่
บ่ บ่
เรียนหลายแต่ว่ามันดี
ครับ
ก็ดีใส่ไปเรื่อยๆละบัด
อืม ครับ ถามเรื่องของลำต้นนะพ่อเป็นจั่งใดแหน่
ลำต้นก็แข็งดี
ใช่ครับ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ ก่อมันเป็นจั่งใด พี่เบิ่งแหน่ครับ
อ๋อ
พี่กวดให้เบิ่งแหน่
นี่ล่ะนี่
อืม
ลำต้นดีแข็ง
เป็นข้าวนาปรังแข็งนะครับเนาะ
อืมมันบ่ใครล่ม
แม่นมันล้มมันก็ขึ้นแม่นบ่
เออเออล่มมันก็ขึ้นนะ
อืม ซุปีมันแตกกอจั่งซี้บ่พ่อ
ว่าแตกนี่ล่ะ
เราใช้ปุ๋ยอันอื่น
เออเออเออ
อย่างนี้ถ่ายหม้องใดก็บ่มีหม้องล้มเลย
บ่
บัดอยากถามการออกฤทธิ์แหน่ครับคุณพ่อ มันออกฤทธิ์ไวออกฤทธิ์ช้าจั่งใดแหน่บ่
ไว้อยู่ประมาณเจ็ดมือเขามาเบิ่งมันก็อันนี้โลดมันก็เขียวเขียวโดนต้น
อืม ปีนี้เรามาใช้ตัว สิบแปดศูนย์สาม
เออ
มันเป็นจั่งใดบัดพ่อ มันแตกต่างกันหลายแรงบ่
แตกต่างอยู่คันคู่ปีเคยใส่ เคยใส่แนวอื่นมันมันบ่ได้ผลจังซี่มันจะเป็นโรคนะเผลอๆมันจะตายจะตาย ความยาวมันก็ยาวดี ออกเม็ดหลาย
อืม
มันซ้อนมันบ่บาง
ครับ คุณภาพของเมล็ดเป็นจั่งใดบัดพ่อ
เออ
เราว่า
ตรงดี
บ่ลีบเลยตัวนี้ พอพอหยิกเบิ่งว่างหั้นเนาะ
บ่บ่บ่ อืม
เมื่อกี้นี่มันบ่ มันมีแต่เต็มเต็มเนาะ
น้ำหนักก็ดี
อืม
แต่ว่าต้นแข็งดีบ่มีลมเหยียบก็บ่ลง
ครับ ถือว่าผ่านบ่พ่อ
ผ่านผ่าน
อืม ปีหน้าว่าจั่งใดครับ
ปีหน้าก็ใส่คือเก่าหั่นล่ะ
<chuckles>
<laughs>
ดีใจบ่พ่อเห็นเขา รวงข้าวเป็น
ดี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 ใจอยู่ ออกร่วงดีแตกกอดีแล้ววันนี้เม็ดกระต้องดี
อืม ถือว่าผ่าน
เออถึงว่าดี
นะครับเนาะ ขอขอบคุณ แล้วก็ขอตัวสวัสดีครับเด้อพ่อเด้อสวัสดีครับ
ครับครับ
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ให้กดติดตาม